มีแฮงครับ ป้อแม่ปี้น้อง สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้องกู้คู่คนครับ แลงนี้ป้อแม่ปี้น้องยังมากิ๋นแลงบ่ครับ แลงนี้น้องซุนฮีมีแหมหลายเมนูครับ ตี้จะมามอบความสุขหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นเนาะครับเนาะ ผ่อแล้วอย่าไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดต๋ามซุนฮี แล้วอย่าไปลืมอุดหนุนน้ำพริกลาบ น้ำพริกแก๋ง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋ครับ แลงนี้ครับ เขียวอุ้มหุ่มหมดครับเนาะ วันนี้น้องซุนฮีจะแก๋งผักขมนะครับ แก๋งผักขมเมืองบ้านเฮาเนาะครับเนาะ แล้วนี่ก็จะใส่ผักปาบเนี่ยครับ พอดีคราวแล้วน้องซุนฮีแก๋งผักปาบใส่ แก๋งส้มผักปาบใส่ปลาดุกเนาะ พอดีมีคอมเมนต์นึ่งคอมเมนต์เปิ้นว่า บ้านอี่แม่นี่แก๋งใส่ผักขม ใส่ผักขี้เขียด ใส่ผักอะหยังเนาะครับเนาะ วันนี้น้องซุนฮีก็เลยต๋ามคำแนะนำของเปิ้นครับ แต่ผักปาบนี่มีขั้นตอนในก๋านเยียะก๋านกิ๋นนะครับ บ่ใจ้ว่ามาเสริมงาม หันเปิ้นแก๋งดีแก๋งลำนะครับ คือต้องมีวิธีแก๋งนะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่มีวิธีนี่ผ่ออย่างแก๋งใบไล่นะครับ <laughs> บ่ใจ้ว่ามาเสริมงาม เปิ้นแก๋งใบไล่สู่อย่างมาลำใบลำบอดอี้เนาะครับเนาะ แต่จื้อแต๊บ่ใจ้นะครับ คือผักปาบนะครับ มันก็คือใบคล้ายๆ กั๋นนะครับ นี่ครับ มันก็จะจ้าๆ หื้อหน้อยนะครับ นี่ครับ นี่ผักปาบนะครับเนาะ บ้านป้อแม่ปี้น้องฮ้องหยังพ่อง แล้วก็ผักปาบมีหลายสายพันธุ์นะครับ ผักปาบไอ้หลวง ผักปาบอย่างสะปะสะเปะนะครับเนาะ น้ำพริกแก๋งครับ พริกหนุ่ม หอมขาว หอมแดงครับ โจ้งลงครกครับ ต๋ำครับ นะครับ หลังจากเฮาต๋ำน้ำพริกเรียบร้อยเนาะครับ ครับผม เอาลงไปเลย ตามด้วยน้ำปลาฮ้าครับ นี่ครับ วันนี้น้องซุนฮีบ่ใจ้มีแต่เมนูแก๋งผักขมอย่างเดียวนะครับ น้องซุนฮีได้ย่างปลาดุกครับ ย่าง โอ้ ย่างซี่โครงหมูนะครับเนาะ ทูทูทู อย่างเหมาะเลยครับ ปะโด โอ้โห เหมาะๆ ครับ พริกนี่น้องซุนฮีจะเอามาหิงไฟนะครับเนาะ ไว้กิ๋นกับไอ้แก๋งไอ้ผักขมนะครับ นี่ครับ นี่เฮาย่างละไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ นี่มาผ่อวิธีก๋านตี้เฮาจะมาแก๋งผักขมนะครับเนาะ นี่คือผักปาบนะครับ เฮาสูสียูยีมันเหียก่อนนะครับ นี่ครับ เนี่ยอี้นะครับ ใผตี้จะแก๋งเนาะ หื้อมันลบความคมมันเหียหน้อยครับ <laughs> อันนี้ของแต๊นะครับ น้องซุนฮีบ่ได้จุนะครับเน่อ บ่ได้จุ นี่ครับ ผ่อน้องซุนฮีแล้วรับรองว่ามีสาระแน่นอนครับ นี่ สูสีหื้อมันยมๆ นะครับ มันกายมันหรือว่าอันนี้คมมันจะได้บ่บาดเฮานะครับเนาะ แล้วสุดท้ายนี่ครับ เฮาก็มาใส่นี่ครับ นี่ ใส่ในหม้อขางหม้อแก๋งเฮานี่เลย นี่ ใส่ผักปาบเรียบร้อย เตรียมตามด้วยผักขมครับ นี่ หันแก๋งนักจี้อี้บ่ได้นะครับเน้อ มันเป๋นผักเนาะ บ่ใจ้จิ๊นครับ เดี๋ยวมันตึงจะยุบจะยอบไปคนเดียวมันครับ นี่ผ่อลอ นี่ครับ โอ้โห รับรองว่าเหมาะครับ ถ้าบ่ลำนี่น้องซุลฮี บ่เหมาะ บ่ลำน้องซุลฮีต้องบอกหื้อเตะครับ วันนี้หันก่อ แค่อี้ก็ยุบแล้วนะครับ มา นี่ครับ ผ่อดู ผ่อปิ้นพริกก่อนนะครับเนาะ นี่ โธ่ๆ ย่างตวยกิ๋นตวยครับ นี่น้อยเนาะ มันออกพรรษาลาพระเจ้าเรียบร้อยครับนี่ กึ๊บตี้สองไปบ่มีคาบ่มีหยังแล้วครับ ลื่นคอ ลื่นคอครับ สายอ่อนออกไป มีสายแข็งอย่างเดียวนะครับ ตี้อยู่ได้นะครับเนาะ นี่ผ่อดิ กำเดียวนะครับ ยุบยอบหื้อหมดนะครับเนาะ ตู้ เหมาะครับ แก๋งผักขมนะ นี่ครับ แก๋งเฮาสุกใก้ได้ตี้เนาะครับเนาะ ชูรสรสดี ใผบ่มักบ่ชอบก็บ่ต้องใส่ เพราะว่าถ้ามันบ่ใส่มันตึงบ่ลำ <laughs> ถ้าจะแม่นแต๊เนาะครับเนาะ น้องซุลฮีบ่เว้นกู้คาบข้าวนะครับ บ่ใส่เฉพาะหม้อข้าวหม่านะครับเน้อ นี่ครับ มาจิ้ม วันนี้จิ้มนี่เลยครับ แก๋งผัก มันตึงบ่จะได้สู้พ่อค้าแม่ขายเนาะครับเนาะ กิ๋นสองคนผัวเมียนะครับ นี่ สุดยอด แก๋งผักขมแบบเมืองๆ ใส่ผักปาบนะครับเนาะ นี่ครับ รอย่างปลาดุก ย่างซี่โครงหมูสุกครับ ไป เอาไปกิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุลฮีครับ เดี๋ยวผ่อแก๋ง หาตี้ไหนได้ครับ กิ๋นคนปื้นเมืองบ้านเฮาเนาะครับเนาะ จะไปลืมนะครับ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำพริกลาบ น้ำพริกแก๋ง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋ ของดีจากน้องซุลฮีนะครับ ของดีมีคุณภาพนะครับเนาะ บางคนก็ว่าน้ำปู๋มันกับน้อย แต่คุณภาพเกินราคานะครับ ลองเอาไปกิ๋นผ่อเต๊อะครับ ถ้ามันบ่คุ้มค่า น้องซุลฮีจะหื้อเตะครับ วันนี้น้องซุลฮีก็ขอเสนอนะครับ แก๋งผักหมหรือผักโขมนะครับ ใส่ผักปาบเนาะครับเนาะ ภาษาไทยนี่บ่ฮู้จักครับ ผักปาบนี่นะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มกับพริกเอาไปจี่ ซอยหอมแดง น้ำป๋า ผงชูรส น้ำมะนาว แล้วก็มีป๋าปิ้ง ปลาดุกปิ้งเนาะ ไอ้หมักแก่นหอมป้อม จะไคร้ หอมขาวเนาะ กระเทียมเฮา แล้วก็ใส่น้ำหมักน้ำอย่างเงี้ยครับ นี่ โอ้โห ซี่โครง แล้วก็แก๋งผักขมนี่กิ๋นกับพริกแห้งจี่นี่เหมาะ น้ำลายไหล <laughs> หอมเตียมเลยครับ วันนี้บ่มีไอ้แหนบถั่วเน่าเนาะ ถ้าแหนบถั่วเน่าเนี่ยซ้ำคึกครับ อื้อหือ สุดยอด ผมนี่ยังบ่ได้มีเวลาไปตัดเลยครับ นี่ กำข้าวใหญ่ๆ เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ กิ๋นลำ ปื้นเมืองบ้านเฮามันตึงเน็ด มันได้ครับ มันได้ แก๋งใส่ผักขี้เขียดกับเปิงนะครับ ซี่โครงหมู ขอซี่โครงนี่ก่อนครับนี่ นุ่ม กับข้าวกั๋นยังเหมือนเดิม น้ำจิ้มแบบนี้ลองไปเนี่ยนะครับ สุดยอด สุดยอดครับ น้ำจิ้มแบบนี้ลองไปเนี่ยนะครับ สุดยอด แฮงจี ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับเนอะ นี่ กำใหญ่ๆ มันหอมพริกแห้ง เดี๋ยวไปหิงไฟนะครับ ปลาดุกกับเหมาะ หอม หอมขมิ้นตะไคร้ แก่นหอมป้อม ผักปาบก่อนจะแก๋ง สูสียูยีหื้อก่อนนะครับ แก๋งมันหอมผักขมครับ ครับ ใส่ที่นะครับ ปลาดุกคนละตั๋วครับแม่ครับ นี่ก็มีปลาเล่อครับ เล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ ซุลฮีทำ วาง ย่างซี่โครงหมูมันสุดยอด อื้อหือ เข้าหลุดเหมาะ สุดยอดครับ อย่างนี้ ปลาดุกย่างแหม ปลา ตั้งครับ สุดยอดครับ โดยเฉพาะแก๋งผักโขมนี่เนาะ คือครับ ป้อแม่ปี้น้องได้กิ๋นแลงพ่องครับ แลงนี้น้องซุลฮีก็ถ่ายคลิปเอาหื้อป้อแม่ปี้น้องผ่อกั๋น ปอหอมปากหอมคอเนาะครับเนาะ ผ่อแล้วอย่าไปลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามซุลฮี แล้วก็อย่าไปลืมน้ำพริกลาบ น้ำพริกแก๋ง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋นะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องหันน้องซุลฮีเยียะแล้วก็ลองเอาไปเยียะไปทำครับ น้องซุลฮีตึงบอกถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ